ให้อยู่ทุกคน ประชุมด่วน <laughs> รวมตัวเสือน้อยด่วน ด่วน ทุกคนมาเร็ว หนูจะอยู่แค่แป๊บเดียวเท่านั้น หนูจะรีบไปอาบน้ำแล้ว เพราะว่าตอนนี้หนูแบบเหงื่อสุดๆแบบ เหงื่อออกเยอะมาก ร้อน <coughs> ทุกคนช่วยด้วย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  หนูจะอยู่สิบนาที เป็นไงบ้าง คือมันอิ่มความสุขจนล้นออกปาก <laughs> คือมีความสุขตลอดเวลามา Japan Expo แล้วแบบครั้งนี้ได้เจอพี่ๆ เอ เค บี แบบใกล้ๆด้วยทุกคน ได้ถ่ายรูปด้วยกันด้วยฟินมาก คือจริงๆอะ รู้สึก ลังเลนานมากว่าจะมาไลฟ์ดีไหม เพราะว่า คือกลัวว่าตัวเองอะจะไปเรื่อยแล้วแบบไลฟ์นานแบบไลฟ์ยาวอะไรอย่างงี้ ซึ่งคือจะไลฟ์ยาวไม่ได้ทุกคน เพราะว่า จะต้องไปอาบน้ำสระผม เดี๋ยวมันจะแบบนอนดึกเกิน เกินจริง <laughs> จริง ก็เลยจะมาแบบด่วนๆ เพราะว่าอยากให้ทุกคนอะช่วยเลือกทรงผมพรุ่งนี้ เพราะหนูเลือกไม่ถูก หนูแบบเลือกไม่ได้ว่าจะทำอะไรดี มาค่ะอีมากจริงเหรอ ขอบคุณค่ะ มาเล่าความฟินสิ คือทุกคนน่ารักมาก เอาจริงๆป่ะ อ่ะ ขอ recap แบบสั้นๆ คือไลฟ์นี้เราจะไม่ยืดเยื้อ แต่ว่าหลังจากจบงาน Japan Expo เนี่ย เราจะมายืดเยื้อแบบเล่าเมากันให้ระเบิดตุ้มอีกทีนะคะ <laughs> เลิฟชุดทางการน่ารักมากครับ เอ้ย ใช่แล้ว เป็นครั้งแรกที่ <coughs> ที่หนูใส่ชุดทางการเลย คือจริงๆมันเป็นชุดที่ใส่ตอนแบบร้องบันทึกรักจากไดอารี่เวลาขึ้น เอ็ม ศูนย์ ศูนย์ ของ เอ็น ไฟว์ ใช่ไหม แต่ว่า ไม่เคยใส่แบบเต็มแบบมีสูทเป็นชุดทางการ ซึ่งครั้งนี้เป็นครั้งแรกดีใจมาก ขอเสนอทรงผมที่ไปถ่ายที่เยาวราชครับ เอ้ย จริงเหรอ อันนั้นสนใจอยู่เหมือนกัน อ่ะ ทุกคน ทุกคนช่วยหนูเลือกทรงผมเร็วแล้วเดี๋ยวระหว่างที่ทุกคนโหวตเนี่ย หนูก็จะเล่าหวีดรุ่นพี่ให้ฟังนะคะ โอเค ทรงแรก ทรงจากเยาวราชใช่ไหม คือคิดอยู่เหมือนกัน เพราะว่า แบบอาจจะไม่เหมือนขนาดนั้น เพราะว่าอันนั้นน่ะมีพี่ช่างทำผมทำให้ ซึ่งเขาทำเก่งมาก แต่ว่าคือคิดอยู่เหมือนกันว่าจะแบบมัดข้างอย่างนี้ดีไหม ขอลองมัดจริง อ่ะ ทุกคนถ้ามัดข้างอ่ะ ก็จะแบบประมาณนี้ นี่ มันแบบ คืออยากทำทรงที่ทำให้หน้าแบบไม่ดูกลมขึ้นไปกว่านี้ เพราะว่าหน้าหมาเต๋อเนี่ยทำให้หนูหน้ากลมมาก หนูดูรูปที่ถ่ายมา แฟนๆถ่ายมา แล้วหนูก็ หน้าโซกลมบล็อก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 กลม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 บล็อกบล็อกกลมดิกมาก เหมือนโดเรมอน <laughs> นี่ทุกคน อ่ะ อันนี้ทรงที่หนึ่งนะคะ お疲れ様でした。はい、今日はめっちゃ楽しかったです。วันนี้สนุกมาก อ่ะ เดี๋ยวเราจะมาเล่าความสนุกให้ฟัง แต่ว่าทุกคนโหวตกันนะ ทรงที่สอง อ่ะ นั่นก็คือ ฮาร์ปจิน Half twin โอ้ยแต่ไม่ได้ทรงนี้หน้ากลมระเบิด ขอตัดออกค่ะ เปลี่ยน choice เอิ่ม อะไรดีล่ะ ครึ่งหัวเหรอ คิดก่อนครึ่งหัวดีไหม ขึ้นเพลงน่ารักหรือเท่มากกว่าพรุ่งนี้ เพลงน่ารัก หรือเราจะครึ่งหัวแบบอย่างนี้ อืม ทุกคน นี่คือทรงที่สองนะคะ มีใครเสนอทรงไหนอีกไหมทรงไหนไม่ปลุกลุกบ้างนั่นสิ เอ เค บี とステージで話しましたか？まだです。今話します。でも、髪型。โหวตしてください。โอเค ทุกคน ทรงที่หนึ่งหรือทรงที่สอง twintail เหรอ อ่ะ เพิ่ม choice เอ้ย น่าสนใจ twintail ไม่ได้ต้อง twintail สูง เพราะว่า twintail สูงอาจจะน่ารักกว่า ถ้าน่ารักเอาทรงที่สองพรุ่งนี้อยู่ซ้ายหรือขวาเวทีมากกว่ากัน ซ้ายค่ะ ซ้ายคนดู ไปอยู่ซ้ายเลยทุกคน หนูอยู่ที่ซ้ายเวที เฮ้ย หรือ twintail เฮ้ย มันแบวไว้เปล่า ไม่แต่มันก็แอบเข้ากับเพลง เฮ้ย อ่ะ ทุกคน ทรงหนึ่ง สอง หรือสาม อ่ะ ทบทวนนะคะ ทรงที่หนึ่งคือทรงนี้ ทรงที่สองคือทรงครึ่งหัว โอ้ยไม่เอาดีกว่า ตัดทรงครึ่งหัวออก เพราะมันธรรมดาเกินไป ทรงที่หนึ่งคือรวบหนึ่ง ทรงที่สองคือรวบสอง คือ twintail อ่ะ ทุกคน โหวตหนึ่งหรือสอง twintail เลยน่ารักเอ้ยจริงเหรอ วันนี้สาวน้อยสวยเจอด้วยเฮ้ยรองเท้าเจอดาวใช่แล้วอุ้ยเขินขอบคุณนะคะ ดีใจ พรุ่งนี้มาเจอกันอีกนะ บี เอ็น เค โชว์วงสุดท้ายเลย อยู่กันถึงไหม อยู่รอกันไหม อ่ะ ระหว่างที่ทุกคนโหวตนะคะ จะมาวีดให้ฟังว่าพี่ๆน่ารักมาก คือแบบหนูอ่ะ อ่ะ หนูบอกก่อนว่าหนูอ่ะชอบยุยยุยหนูชี้แบบยุยยุยใช่ไหม แต่ว่าคนอื่นๆอ่ะ ก็รู้จักแต่ว่าเรียกว่าไง ไม่ได้แบบเคยดู performance อะไรขนาดนั้น แล้วแบบหนูรู้สึกว่าวันนี้ทุกคนที่มาเอาจริงๆป่ะ คือสามารถตกเราได้หมดเลยแบบชอบพี่ๆทุกคนเลยอะ แต่ว่าถ้าในคอน เอ บี ซี Hour อะ หนูอะเดินพี่นารุมิจังกับไซจังตก เพราะว่าแบบพี่นารุมิคือรู้สึกว่า performance เขาแบบสดใสมากอะแบบ energy แบบ แล้วก็อาสุจังด้วย อุ้ย เนี่ยเห็นไหมชอบหลายคน อาสุจังแบบโดดสูงมาก อย่างนี้ แล้วก็ทาเอะจังแบบ รู้สึก คือเมื่อวานอะเห็น performance ไม่ชัดเท่าวันนี้ ก็เลยแบบ เรียกว่าไงอยู่ไกลอะงาน เอ บี ซี Hour อยู่ไกลแต่ว่าแบบชอบที่เขาพูดภาษาอังกฤษแล้วแบบเขาพูดภาษาอังกฤษเก่งมากทุกคน ก็เลยชอบแต่วันเนี้ยพอดู performance แบบคือพอเรานั่งข้างหน้าใช่ไหมแล้วเห็น performance พี่ใกล้ๆอะ พอเห็นแบบพี่พี่พี่สายเอกจังก็ยิ่งแบบชอบขึ้นแล้วก็ชอบจริงๆชอบทุกคนเลยทุกคนคือแบบ คือ <gasps> เลือกไม่ได้อุ้ยขอบคุณสำหรับ แฮนซีดีฮะขอบคุณสำหรับของขวัญนะ วันนี้คุยกับสาวคนไหนบนเวทีพีที่เปิดคุยกับสาเอะจังคือแบบบอกเขาว่า昨日のパフォーマンスはとっても楽しかったですแบบบอกว่าเพิร์ฟเมื่อวานสนุกมากนี้แต่คือจริงๆอ่ะทุกคนหนูอะรู้สึกว่าหนูมีความในใจที่อยากจะบอกรุ่นพี่เยอะมากแต่พอเจอหน้าแล้วมันพูดไม่ออก <laughs> แบบ มันแบบ นึกออกปะคือเราแบบ พี่เขาเป็นไอดอลของเราอ่ะแล้วพอยิ่งดูเพิร์ฟยิ่งอะไรเงี้ยคือเจอกันหลังเวทีคือขอถ่ายรูปแต่ว่า ก็ มันแบบพูดสิ่งที่มันอยู่ติดอยู่ในใจออกมาไม่หมด <laughs> พูดแบบแทบไม่ได้พูดเลยด้วยซ้ำจริงๆแล้วอ่ะคือแบบอยากบอก โมโมกะจังด้วยว่าแบบชอบเพลงใหม่มากแบบคือรู้สึกว่าเขาอะ ยิ้มแล้วก็แบบตาแบบเป็นประกายแบบยิ้มเป็นประกายตาเป็นประกายมากคืออยากจะบอกเขาว่าแบบ ชอบมากอะไรอย่างงี้แต่ว่าก็ไม่ได้บอกออกไปทุกคนเพราะว่ามัวแต่แบบ แล้วแบบรุ่นพี่เขามีเวลาน้อยแบบในการมาเฮ้ยถ่ายรูปกับเราหรืออะไรอย่างงี้แล้วก็แอบเกรงใจก็เลยได้ถ่ายรูปกับแค่อาสุจังคนเดียวซึ่งอาสุจังก็น่ารักมากอีกทุกคนนะจริงๆน่ารักหมดเลยไอจังก็น่ารักอ่ะ คือ เครียดดูเพิร์ฟแล้วแบบทำไมพี่เขาน่ารักได้ขนาดนี้อ่ะ <laughs> น่ารักสุดๆ รักเสือเต๋อที่สุดเลย วันนี้ดูรูปตัวเองแล้วแบบขัดใจนิดนึงแบบเขินๆนะตอนไปถ่ายรูปกับคนอื่นก็เขินเพราะว่าเขินหน้าม้าแบบยังไม่ชิน จริงตาเหมือนดาวล้านดวงอยู่ในนั้นจริงคือดูแบบ ที่เป็นรายการเพลงที่เป็น performance อันนั้นอะ คือแบบโมโมกะจังตาแป๋วแบบ แล้วเขาก็ยิ้มแบบ ยิ้มแบบเต็มหมีมากแล้วพอดู performance เขากับตาเนื้อทุกคนแล้วเราอยู่ใกล้อ่ะคือเขาเป็นอย่างนั้นตลอดทั้งเพลงทุกเพลงจริงๆแล้วคือแบบ วันนี้หนูแบบ happy มากคือหนูรู้สึก ได้เติมเต็มพลังงานไอตุดุ <laughs> ฮิฮิฮิ เอ เค บี เนาะได้ได้ไหมโอโดโรอิตะเออใช่ใช่ เอ เค บี เต้นได้ได้ไหมมากคือเต้นลายสวยมากแบบ กลมกลืนไปด้วยกันกับ ซี จี เอ็ม เลยฟินอ่ะทุกคนขอเลื่อน อ่านย้อนคอมเมนต์แบบว่าทุกคนอะโหวต ผมทรงไหนมา Flying Get ได้โหวตเข้าไทยเออสนุกสนุกเหมือนกันสนุกจริง Flying Get ทุกคนก็อยากให้มาใช่ไหม สาวน้อยว่า明日のステージはできますかพรุ่งนี้สาวน้อย 出ていますかสาวน้อย ขึ้น stage ไหมขึ้นค่ะขึ้นสองเพลงนะคะทุกคนอยู่ฝั่งซ้ายๆตอนนี้ทุกคนเห็นหนูชัดปะขอนับคะแนนโหวตสอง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  สองมีหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ หนึ่งมีหนึ่งสองสามสี่ห้า หก เจ็ด เฮ้ย Twintail ชนะเหรอ Twintail ก็ดีคือทุกคนคือจริงๆอะหนูก็อยากจะบอกว่าหนูแอบชอบ ทรงนี้มากกว่าแต่หนูก็สำนึกได้ว่าเวลาหนูทำทรงนี้แล้วหนูจะปวดหัวเพราะมันหนัก อุ้ยแต่วันนี้อะ ใครทำผมทรงนี้นะที่รวบอย่างเงี้ยหรือเขาทำเมื่อวาน รุ่นพี่อะ เอ เค บี อะเขาเขามัดแบบข้างๆคนนึงจำได้ก็ก็ชอบเหมือนกัน แต่ว่า Twintail ก็เข้ากับเพลงแหละ เพลงมันแบ๊วอะพรุ่งนี้ ได้เลย Twintail พรุ่งนี้สาวน้อยเป็น Twintail มัดแบบมิไรตัวนะจะน่ารักระเบิดเลยได้เลยค่ะคือการมัดแบบรวบสูงมันยากมากทุกคน มันปวดหัวแต่หนูจะรวบเพราะว่าทุกคนโหวตให้หนูแล้วเย่ๆ จื้อจื้อจื้อนี่นึกถึงปลายฟ้าคนแรกเลยนะเพลงจื้อจื้อจื้อเหรอโอ้ยถ้าถ้าเพลงที่หนูฟังแล้วหนูอยากให้เข้าท้ายที่สุดใน เอ เค บี Hour คือ คิมิตาเกะจื้อจื้อจื้อ ชอบอ่ะน่ารักมาก โอเคค่ะทุกคนตอนนี้เราก็ทำการเลือกทรงผมได้แล้วก็ขออนุญาตไปอาบน้ำนอนนะคะเพราะว่า นอนน้อยมาสองวันแหละ <laughs> คือแบบเอา energy ไประเบิดเอาพลังงานไประเบิดที่งานแบบเยอะมากแต่สนุกมากทุกคน ฟินฟินฟิน เจอกันนะคะพรุ่งนี้สองทุ่มนะ โอเคทุกคนทำไม ทำไมคอมเมนต์มันค้างอะ ทุกคนยังอยู่ไหม ฮัลโหลคอมเมนต์หน่อยคือเมื่อกี้เครื่องหนูแบบคอมเมนต์มันค้างค้าง หนูก็เลยกลัว ราตรีสวัสดิ์รีบนอนนะอย่าดื้อกับบอนไม้นั้นที่เธอนอนฝันยามหนุนโอเค <laughs> ขอบคุณค่ะโอเคมาอ่านคามิเซเว่นก่อนแบบรวดเร็วนะคะก็ขอบคุณพี่มาเจสติกนะคะพี่ บี เอ็น เค Support พี่ผิงอัน แล้วก็พี่นาดนะคะขอบคุณนะคะ ขอบคุณพี่วาฟเฟิลพัฟ ก็พี่เอเอเอ ขอบคุณนะคะแล้วก็ขอบคุณพี่คุโรดะนะคะ มาตาชิตามินนา เจอกันพรุ่งนี้นะคะทุกคน Good night ฝันดีราตรีสวัสดี ยังไม่หายคิดถึงเลยไม่ให้ไปมาหากันพรุ่งนี้สิ ที่ Japan Expo ขอบคุณวันนี้ที่ทุกคนมาหากันที่บูธฮาจิชาด้วยนะคะฮาจิชา สนุกมากได้คุยกัน ฟิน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 ไว้เจอกันพรุ่งนี้ Good night ครับ <laughs>